ออกยัง
อืม อืม
ไหนอืมค่อยๆนะอืม
อืมยัง อืมยังเลยอ่ะ
อืมออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
อืม โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
ฝนตกถนนลื่นรถบรรทุกสี่ล้อหมุนขวางถนนถูกรถทัวร์ชนเจ็บสามราย อีกรายหนุ่มใหญ่จะไปรดน้ำศพน้องชายขับรถกระบะเลี้ยวเข้าซอยถูกชนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่รถพัง และกองทัพเรือภาคที่หนึ่งประชุมผู้ประกอบการเรือประมงแก้ปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ฝนตกถนนลื่นรถบรรทุกเล็กหมุนขวางถนนรถทัวร์โดยสารชนโชคดีรถทัวร์วิ่งช้าเจ็บแค่สามคนส่วนผู้โดยสารบนรถทัวร์ไม่ได้รับบาดเจ็บเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยตำรวจโทนิติภูมิเนวนิตร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอเขาสมิงว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ทัวร์ชนรถยนต์กระบะที่บริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าตัวเมืองตราดหมู่ห้าบ้านดงกลางอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดในที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกเล็กยี่ห้อมิตซูบิชิสีขาวสี่ล้อใหญ่ทะเบียน แปดศูนย์ สี่เจ็ดสามสอง ตราดจอดอยู่บริเวณริมถนนด้านซ้ายสภาพถูกชนบริเวณประตูขณะที่ฝั่งตรงกันข้ามมีรถทัวร์โดยสารสีฟ้าทะเบียน หนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกสอง ของบริษัทเชิดชัยทัวร์จอดอยู่ริมถนนด้านขวาหน้ารถได้รับความเสียหายเล็กน้อยซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่นั่งมากับรถบรรทุกมิตซูบิชิสามรายได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตอำเภอเขาสมิงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้วนายธนงศักดิ์อ่อนเสด็จอายุ สี่สิบเจ็ด ปีพนักงานขับรถทัวร์โดยสารกล่าวว่าขับรถทัวร์กลับจากกรุงเทพมุ่งหน้าเข้าไปที่สถานีขนส่งจังหวัดตราดขณะนั้นมีฝนตกลงมาเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถบรรทุกเล็กคันที่ชน น่าจะเหยียบเบรกกระทันหันรถจึงเกิดหมุนแล้วขวางถนนจึงเกิดการชนขึ้นซึ่งโชคดีที่ตนเองขับรถมาไม่เร็วมากเพราะช่วงนั้นฝนเพิ่งตกถนนยังเปียกน้ำฝนซึ่งการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ผู้โดยสารบนรถทัวร์ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด หนุ่มใหญ่ขับรถกระบะกลับบ้านญาติหลังรับแจ้งน้องชายเสียชีวิตขณะเลี้ยวเข้าซอยถูกกระบะที่วิ่งสวนมาชนเข้าอย่างแรงบาดเจ็บแค่คิ้วแตกแต่รถหนุ่มใหญ่เสียหายหนักเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณถนนสายตราดแหลมงอบปากซอยบ้านตีนเนิน หมู่ที่สี่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดจึงออกไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะที่ประสบเหตุเป็นรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็กทั้งสองคันโดยคันแรกหันหน้าเข้าทางตัวเมืองตราดหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานเจ็ดห้าห้าตราดด้านข้างประตูเขียนว่าลัชนีแอร์ขับโดยนายนิรันดร์สายสโนอายุสามสิบแปดปีพักอาศัยอยู่ที่บ้านท้ายวังตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดสภาพด้านหลังเสียหายจากการชนกับรถยนต์อีซูซุทะเบียนบใบไม้ขอไข่ห้าสามแปดแปดตราที่ขับโดยนายเพทายวิภาตนาวินอายุสี่สิบสามปีนายนิรันดร์กล่าวว่าขับรถเพื่อกลับบ้านที่บ้านท้ายวังแต่รถยนต์ของนายเพทายเลี้ยวตัดหน้าจึงชนเข้าเต็มแรงด้านนายเพทายบอกว่าได้รับแจ้งจากญาติว่าน้องชายเสียชีวิตและกำลังจะรดน้ำศพน้องชายตนจึงขับรถมาร่วมเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเปิดไฟเลี้ยวขวาเพื่อเลี้ยวเข้าซอยตีเนินแต่เมื่อเลี้ยวเข้ามาแล้วรถยนต์ของนายนิรันดร์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วชนเข้าที่บริเวณล้อรถยนต์ด้านซ้ายอย่างแรงจนทำให้ตนเองได้รับบาดเจ็บและรถยนต์เสียหายดังกล่าว เสนาธิการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งลงพื้นที่ประชุมผู้ประกอบการเรือประมงเพื่อแก้ไขปัญหาการทำประมงที่ผิดกฎหมายที่ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอคลองใหญ่นาวาเอกสำเริงจันทร์รองเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งจังหวัดชลบุรีเป็นประธานประชุมผู้ประกอบการเรือประมงเพื่อแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายโดยมีหน่วยงานราชการผู้ทำประมงท้องถิ่นนายปัญจชัยสิรินายกสมาคมประมงคลองใหญ่นายอังกรรัตนพรหมเจ้าหน้าที่บริหารประมงตัวแทนสี่จังหวัดนายธนิตภูลทองประมงอำเภอคลองใหญ่นาวาเอกสราวุธบุตรศรีชัยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่หนึ่งแปดสองพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมจำนวนหนึ่งร้อยคน นาวาเอกสำเริงได้กล่าวว่าการปฏิบัติในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของพลเรือเอกวัลลภตมิสานนท์หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ด้านการประมงภายใต้อนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของคสช.ที่ตนเองเป็นประธานและกองทัพเรือในฐานะศูนย์ประสานงานปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยกำหนดให้มีการแจ้งการเข้าออกท่าเรือของประมงไทยโดยแผนงานในภาพรวมในการแก้ไขปัญหาการทำประมงประกอบด้วยในวันนี้ที่ประชุมการให้ผู้ประกอบการเรือประมงทุกลำเขียนชื่อเรือไว้ที่หัวเรือทั้งซ้ายและขวาให้ชัดเจนเรือลำไหนไม่เขียนชื่อแสดงว่าผิดกฎหมายการจดทะเบียนเรือประมงและออกใบอนุญาตการทำประมงการควบคุมและการเฝ้าระวังการทำประมงการจัดระบบติดตามตำแหน่งเรือการปรับปรุงระบบการตรวจสอบย้อนกลับการปรับปรุงพระราชบัญญัติการประมงและกฎหมายลำดับรองการทำแผนระดับชาติในการป้องกันยับยั้งและการขจัดการทำประมงที่ผิดกฎหมายการขาดรายงานและไร้การควบคุมทั้งนี้หากสามารถดำเนินการได้ตามแผนงานจะทำให้สามารถควบคุมติดตามตำแหน่งของเรือประมงและกำกับดูแลผู้ประกอบการเรือประมงให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสหภาพยุโรปที่จะส่งผลดีต่อการส่งออกสินค้าประมงไปยังสหรัฐและสหภาพยุโรปในระยะยาวต่อไปจากนั้นคณะทั้งหมดได้ลงพื้นที่ที่ท่าเทียบเรือชราลัยดูปัญหาของผู้ประกอบการท่าเทียบเรือและปัญหาต่างๆ ประวัติวันแรงงานแห่งชาติในประเทศไทยในประเทศไทยเมื่ออุตสาหกรรมได้ขยายตัวผู้ใช้แรงงานก็มีปัญหามากขึ้นรวมทั้งปัญหาแรงงานก็มีความสลับซับซ้อนยิ่งขึ้นจนทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยก็ได้เริ่มมีการบริหารจัดการแรงงานซึ่งเป็นการจัดสรรและพัฒนาแรงงานรวมถึงคุ้มครองดูแลสภาพการทำงานเพื่อสร้างรากฐานและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คณะกรรมการจัดงานที่ระลึกแรงงานได้มีการประชุมขึ้นพร้อมทั้งมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรกำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นวันระลึกถึงแรงงานไทยจึงได้มีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้รับรองว่าในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมจึงเป็นที่มาของวันกรรมกรแห่งชาติและต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันแรงงานแห่งชาติและในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกำหนดวิธีระงับข้อพิพาทแรงงานซึ่งได้กำหนดให้ลูกจ้างมีสิทธิ์หยุดงานในวันแรงงานแห่งชาติด้วยแต่พระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวมีอายุเพียง สิบแปด เดือนก็ถูกยกเลิกไปโดยมีประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ สิบเก้า มาแทนที่และมีการให้อำนาจกระทรวงมหาดไทยออกประกาศกำหนดเรื่องการคุ้มครองแรงงานและกำหนดวันกรรมกรเป็นวันหยุดตามประเพณีแต่เนื่องจากสถานการณ์ในขณะนั้นมีความผันแปรจึงมีคำสั่งชี้แจงออกมาในแต่ละปีเพื่อเตือนนายจ้างให้ลูกจ้างหยุดงานในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมแต่ก็มีการขอร้องไม่ให้มีการเฉลิมฉลองเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ได้มีการเปิดให้เฉลิมฉลองตามสมควร จึงมอบให้กรมแรงงานที่ขณะนั้นสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดงานฉลองวันแรงงานแห่งชาติขึ้นที่สวนลุมพินี และมีการทำบุญตักบาตร มีนิทรรศการความรู้และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยในแต่เดิมการบริหารแรงงานอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทย แต่รัฐบาลเล็งเห็นว่าควรมีการยกระดับหน่วยงานเพื่อให้มีงบประมาณและเจ้าหน้าที่สำหรับการดูแลผู้ใช้แรงงานอย่างเพียงพอ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จึงได้มีประกาศในพระราชกฤษฎีกาให้จัดตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมขึ้น เป็นการบริหารงานมีความก้าวหน้าทัดเทียมนานาชาติ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังเอาสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
อ่างทอง เอฟ ซี ยังโชว์ฟอร์มเก่งเปิดบ้านไล่ต้อนเอาชนะตราด เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ เก็บสามคะแนนสำคัญในศึกดิวิชั่นหนึ่งนัดกลางสัปดาห์ การแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งนัดกลางสัปดาห์เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อ่างทอง เอฟ ซี รองจ่าฝูงของตารางเปิดสนามอบจ.อ่างทองรับการมาเยือนตราด เอฟ ซี ทีมอันดับที่ สิบแปด ของตาราง เริ่มเกมครึ่งแรกเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่เดินหน้าบุกเข้าใส่ทันทีและมาพังประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากกฤษณะต่ายวันในนาทีที่ สิบเก้า หลังจากนั้นเจ้าถิ่นยังคงครองเกมบุกได้ดีกว่าในขณะที่ทีมเยือนยังมาตั้งเกมของตนเองไม่ได้ก่อนที่ผู้ตัดสินจะเป่าจบครึ่งแรกเจ้าถิ่นออกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ กลับมาเริ่มกันต่อในครึ่งเวลาหลังเจ้าถิ่นยังคงทำเกมได้ดีกว่าและมาทำประตูหนีห่างสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ห้าสิบสามจากสันทัดกินยี่สุน หลังจากนั้นอ่างทอง เอฟ ซี ยิ่งเล่นยิ่งดีได้บวกเพิ่มมาเป็นสามประตูต่อศูนย์จากเคนดักจัดโอซิงในนาทีที่หกสิบเอ็ดและเป็นประตูปิดกล่องช่วยให้อ่างทอง เอฟ ซี เปิดบ้านไล่ถล่มตราด เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ จังหวัดตราดร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์จัดโครงการโรดโชว์และเจรจาธุรกิจโครงการส่งเสริมและพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ ที่ร้านค้าสหกรณ์จังหวัดตราดสาขาหนึ่งตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวและแบรนด์นครชัยบุรินทร์และการจัดแสดงจำหน่ายข้าวหอมมะลิโดยมีนายอาคมพิชยศักดิ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้กล่าวรายงานของการจัดงานครั้งนี้มีนายนุวัฒน์แพงเรือนเกษตรจังหวัดตราดรวมทั้งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมนายอาคมกล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้เกิดจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้อนุมัติให้จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาการแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิกิจกรรมการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวและแบรนด์นครชัยบุรินทร์ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวได้กำหนดจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์โครงการโรดโชว์และเจรจาธุรกิจโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นหน่วยงานที่ดำเนินการซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เห็นว่าจังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่มีความเหมาะสมที่จะนำผลิตภัณฑ์ข้าวมาประชาสัมพันธ์ให้ชาวตราดได้รู้จักผลิตภัณฑ์ข้าวแบบนครชัยบุรินทร์ประกอบด้วยข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้าวไรเบอรี่น้ำมันจมูกข้าวเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดตราดได้มีโอกาสบริโภคข้าวคุณภาพของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกข้าวเนื่องจากเป็นดินภูเขาไฟภายใต้แบบนครชัยบุรินทร์ของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดตราดร่วมอุดหนุนข้าวหอมมะลิในงานนี้จนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ วันแรงงานแห่งชาติแรงงานประมงได้หยุดเพราะเป็นช่วงเดือนหงายหยุดทำประมงเนื่องในวันแรงงานที่วันนี้ผู้ใช้แรงงานทุกประเภทจะได้หยุดพักผ่อนและร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางส่วนราชการจัดขึ้นซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังท่าเทียบเรือชราลัยเพื่อสอบถามผู้ประกอบการว่าได้หยุดให้แรงงานได้พักตามกฎหมายหรือไม่ นายวีรชาติสะแก้วไตเรือได้กล่าวว่าช่วงนี้เข้าถึงเดือนหงายเป็นช่วงที่เรือจอดเป็นประจำหากวันแรงงานตรงกับช่วงเดือนหงายก็หยุดให้แรงงานได้พักและส่วนใหญ่วันแรงงานจะหยุดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ตรงเดือนหงายก็จะไม่หยุดนายวีรชาติกล่าวอีกว่าอยากให้รัฐบาลได้ประกาศกฎหมายใหม่ขึ้นมาว่าต้องมีไตเรือเป็นคนไทยจะต้องลำบากหน่อยเพราะหาคนไทยเป็นไตเรือน้อยมากและยังได้กล่าวว่าช่วงนี้ยังขาดแรงงานเป็นจำนวนมาก เพราะว่าบางคนทำบัตรให้แล้วก็ไปขึ้นกับเรือลำอื่นเพราะส่วนใหญ่เป็นเรืออวนล้อมต้องใช้แรงงานทั้งหมดกว่า สามสิบ คน พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่และลมกรรโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วและชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร